ได้ตู้เซฟมาใหม่ค่ะ ตัวเนี้ย 16 กิโลนะคะพี่ๆกันไฟด้วยค่ะ ทุกคนมันไม่เล็กนะ มันใหญ่มากเนี่ย แล้วไม่เบาเลยนะ 16 โลคือหนักนะคะพี่ๆรับประกันให้ถึง 5 ปีนะคะ กันไฟ โหหนักอยู่นะ ยกไม่ไหวแล้วทุกคนเนี่ย อันนี้คือแนนเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เราสามารถนะคะ ใส่ถ่านเข้าไปตรงนี้ค่ะ ทุกคนเขาให้มาแล้วนะคะ ถ่านใส่เข้าไปนะคะ ตัวเนี้ย ทั้งหมดนะคะพี่ๆเนี่ยเขาให้มา4ก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีขาตรงนี้นะคะ เป็นขาตั้งเขาเราก็หมุนเข้าไปได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นถุงใส่กุญแจนะคะเขาให้มากุญแจเขาก็ให้มา2ดอกแบบนี้นะคะ สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะคะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านได้เลยค่ะ ด้านในนะคะ เปิดเข้ามาก็จะมีทั้งหมด3ชั้นแบบนี้ 1 2 3 นะคะ ปูพรมมาให้อย่างดี แล้วก็ให้น็อตสกรูมาแบบนี้นะคะ เนี่ย เราสามารถยิงเข้าผนังบ้านได้เลย ตามจริงแนนว่ามันก็หนักแล้วนะทุกคน มันก็ค่อนข้างที่จะหนักเลย ใครอุ้มนี่ก็คือแบบต้องแบบใช้แบบพละกำลังเยอะมากอยู่ แล้วก็ตรงเนี้ยสามารถห้อยได้นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวห้อยนะคะ มาให้แบบนี้เลยทุกคน อุ้ยดีอ่ะ กันไฟนะคะ ตัวนี้รับประกันให้ถึง 5 ปีเลยค่ะ วิธีการเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือแนนปิดแล้วก็ล็อกอย่างนี้ อ่ะกุญแจอย่างนี้ก็ได้ ถ้าใครที่ไม่อยากตั้งรหัสผ่านหรือไม่อยากสแกนนิ้วนะคะ ใช้วิธีการใช้กุญแจแบบนี้ก็ได้ เราก็จะเปิดออกด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากุญแจเข้าไปแล้วก็หมุนตรงนี้ให้อยู่ตรงกลาง ปึ๊บ แล้วก็หมุนตรงนี้ให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็เปิดได้เลยค่ะ แบบนี้ทุกคน 16 กิโลนะคะ ไม่เบาเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะนี่ แนนอุ้มคนเดียวยังไม่ไหวเลยอะ อุ้มไม่ขึ้น <laughs> ทุกคนใครสนใจกดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปนะคะ ของมีค่า เราห้ามไว้ใจใครเด็ดขาดแม้แต่คนในบ้านค่ะ